จักรยาน
จักรยาน time trial
ครับเป็นยังไงฮะ
เมื่อวานก็ได้เหรียญทองจากประเภทอะไรครับเมื่อวานจำได้ไหมฮะ criterium
ไคเทเรียมอ่า
วันนุชเสือภูเขาทำเองลืมเองอ่ะไปที่ time trial ฮะ
ครับผมวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งทอง
อันนี้เป็น จากพันจ่าอากาศโท มะตูมพีรพลชาวเชียงขวางอันนี้
เขาเอาอะไรไปอุดจมูกครับเนี่ย
ยุทธนามโน อาจจะแสบป่ะฮะ
อาจจะแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะ
ฝุ่นฝุ่น
ไม่ใช่อาจอาจจะเขาชุบผมผมจำจำชื่ออย่างเป็นทางการไม่ได้แต่ว่ายายาเขาเรียกฉี่อูดอ่ะ
ให้มันหายใจ หายใจแอมโมเนีย อ่าแอมโมเนีย
อ่าให้มันหายใจโล่งขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ระยะทางของประเภทชายเนี่ย สามสิบเก้าจุดห้าหก กิโลเมตรนะฮะ นักกีฬาลงแข่งขันทั้ง สิบสี่ คนมีมะตูมพันจ่าอากาศโทพีรพลชาวเชียงขวางและน็อตสิบตำรวจเอกยุทธนามโน ลงชิงชัยปรากฏว่ามะตูม คว้าเหรียญทองไปครองครับ สี่สิบแปดจุดสามสองจุดสี่ศูนย์สี่ วินาทีเป็นเหรียญทองที่สามของทีมสองล้อไทยต่อจากเบสเมธาสิทธิ์ดาวฮิล แล้วก็ทางด้านบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์ไครทีเรียมหญิงเมื่อวาน
ครับผม
และได้อีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากเพชรดารินสมราชนะในประเภท time trial บุคคลหญิง
อืมนะฮะ
เนี่ย
ก็
ส่วนอาจ ถือว่าเป็นผลงานที่ ดีสุดยอดของทีมจักรยานไทยขณะที่เจ้าน็อต
อืม ครับ
ยุทธนาได้อันดับที่สี่นะครับ นี่นะ
ก็ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจนะเพราะว่าเห็นเขาบอกรายการนี้นี่ไทยมีแข่งกับเวียดนามไหมต้องเบียดอะไรกับเขาไหม
มีครับแต่คือไทยไปมาที่ไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะจักรยานไปสามทองแล้วอะ
ครับผมนะฮะตามเป้าหมายไหมฮะจักรยานสามทอง
โอ้โหสุด ตอนแรกบอกว่าขอสองตอนนี้เกินแล้วฮะ
ครับผม
ประเภทหญิงเนี่ยอย่างที่บอกไปเจ้าแพรได้อันดับสามเหรียญทองแดงนะส่วนนภัสสร เข้าอันดับที่ห้า ไม่ได้เหรียญแต่ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่านภัสสรปัญญาวุฒิไกรเนี่ยติดทีมชาติลงแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ
ครับ อืม
และเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงมะตูมพีรพลชาวเชียงขวางครับ
ดีใจมากครับ ดีใจสุดๆเลยครับเหรียญนี้ตั้งใจมากครับ พยายามแบบทำทุกอย่างครับ ตั้งแต่ฝึกซ้อมจนมาเก็บรายละเอียด แล้วก็ตั้งใจกับการแข่งขันมากครับ ก็ขอบคุณ ท่านนายกสมาคมครับท่านเอกเดชาครับ แล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจเชียร์แล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ช่วยกันฝึกซ้อม ไม่รู้จะขอบคุณขอบคุณทุกคนครับ ดีใจมากครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเสียงของมะตูม
พีรพลชาวเชียงขวางนะฮะก็
ครับผม
พันจ่าอากาศโทนะฮะ
อืม
มะตูมนี่ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก่งคือ cross country
ครับผม
คือเป็นคนที่ปั่นอึดปั่นทนมีเขาเรียกว่ามี
อืม
strength เยอะ
ครับผม
อ่าครับ
นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของผลงานนักกีฬาไทย
ครับ
นะฮะในช่วงรอบวันที่ผ่านมา